ลงทุนแมนพอดแคสต์ ลงทุนแมน ลงทุนในความรู้ คุณกำลังฟังห้องประชุมลงทุนแมน พอดแคสต์ที่จะหยิบเรื่องราวเด็ดๆจากห้องประชุมของลงทุนแมนมาเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดย app Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการห้องประชุมลงทุนแมน รายการที่เราจะหยิบเรื่องราวที่น่าสนใจในห้องประชุมเนี่ยมาแชร์ให้ฟัง สำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเลยนะครับคุณยูเพราะว่ามันเกี่ยวกับ
ครับ
Platform เนี่ยที่เมื่อ 2 เดือนหรือ 3 เดือนที่แล้วเนี่ยค่อนข้างฮิตระเบิดเลยใน Platform iOS เนี่ย แล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ได้เข้ามาอยู่ในระบบ Android ละเป็นที่เรียบร้อย คุณยูพอจะนึกออกไหมครับว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไร
นึกออกดีเลยครับ เพราะว่าผมก็เป็นผู้ใช้งานหนึ่งที่เรียกว่าใช้แทบทั้งวันดีกว่านะครับ ซึ่ง app นี้มันชื่อว่าแอป Clubhouse นั่นเองครับผม คือมันเป็นแอปที่เราสามารถแชทด้วยเสียงเนาะ มันจะไม่ได้เหมือน Facebook มันจะไม่ได้เหมือน IG ที่เราถ่ายดูข้อมูลเนาะ อันนี้เหมือนเรารับฟังอย่างเดียวนะครับ ก็จริงๆผมก็ติดมากๆเลยนะ ช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยผมฟังแบบเวลา1ใน3ของชีวิตเนี่ยอยู่กับการฟัง Clubhouse ไปแล้วเนาะ แต่ว่าทุกวัน
ตัวโลโก้มันก็ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยเนาะ
ใช่ครับผมก็
เป็นผู้ชายใส่หมวก
เฮ้ยตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วคุณมิ้นเขาเปลี่ยนเป็นรูปผู้หญิงแล้วครับเขาเป็นผู้หญิงแหงนหน้ายิ้มแล้วใช่ซึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ผู้หญิงคนนี้ครับเขา คนที่เขาเป็นไอคอนใหม่เนี่ยเขาชื่อว่าคุณรูคาตาโอกะนะครับซึ่งคุณรูคนนี้เขาเป็นศิลปินนะครับชาวเอเชียนอเมริกัน ซึ่งเธอคนนี้เขามี การขายรูปภาพลงบนรูปแบบของ NFT ด้วยนะครับ
โอ้โห
แล้วก็มีการโปรโมทในเรื่องของรณรงค์ในเรื่องของ#stop hate Asian ที่ตอนนี้ ชาวอเมริกันก็จะมีการแบบเกลียดคน Asian และมีการทำร้ายกันซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในคนที่ออกมา รณรงค์การต่อต้านตรงนี้ด้วย
พอเป็นเรื่องผู้หญิงนี่คุณอยู่นี่เล่าได้เป็นพารากราฟเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่อยากรู้อยู่แล้ว
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ Clubhouse เนี่ยที่เราหยิบมาพูดคุยกันนะก็เพราะว่าหลังจากที่มันมาอยู่บน Android แล้วเนี่ยคุณยูผมก็เข้าไปดูแล้วก็สังเกตเห็นว่าเฮ้ยมันก็ค่อนข้างกลับมาคึกคักเนาะเมื่อเทียบกับตอนที่iOS เมื่อเดือนที่ผ่านมาแต่มันก็ไม่เท่าแรกๆเลยที่มันเข้ามาอยู่ใน iOS อะคุณยูคิดว่ามันจะกลับไปฮิตเหมือนเดิมได้ไหมครับ
ครับส่วนตัวผมมองว่าไม่น่าจะกลับมาฮิตได้ขนาดนั้นนะครับหรือต่อให้เจ้าตัว Clubhouse เนี่ยเขาไปอยู่บน Android มาก่อนหน้านี้1เดือนผมว่ามันก็ไม่น่าจะกลับมาฮิตแบบเดิมได้แล้วอะครับมันค่อนข้างเป็นกระแสที่รวดเร็วมากเลยซึ่งตอนนี้ผมก็ยังมีเข้าแอปไปหาอะไรฟังอยู่บ้างนะฮะแต่ว่าก็จะฟังแค่แบบประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับดูห้องที่มันน่าสนใจซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องที่พูดตามกระแสเช่นกระแสย้ายประเทศหรือว่า เป็นห้องที่ให้ความรู้เรื่องคริปโตเรื่องการตลาดประมาณนี้ครับซึ่งตอนนี้พอผมดูเพื่อนผมเนี่ยผมมีเพื่อนอยู่ประมาณสัก40คนนะฮะก็ตอนนี้เห็นออนไลน์กันตอนกลางคืนก็มีแค่ 2-3 คนเองซึ่งถือว่าน้อยลงไปกว่าจากเดิมมากๆเลย
โอ้โห แต่จริงๆอ่ะ app เนี้ยมันโตขึ้นมาไวมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นยูนิคอร์นอ่ะภายในระยะเวลาแบบหลักปีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งณวันเนี้ยเขามีมูลค่าประเมินอยู่ที่ประมาณแบบ 4,000 ล้านเหรียญแล้วเนาะทะลุยูนิคอร์นมาแบบ
โอ้
1.2 แสนล้านบาทแล้วอะซึ่งตอนเนี้ยเขาอยู่ในการระดมทุนซีรีส์ C ซึ่งมูลค่าก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ
อืม
4 เท่าเลยเมื่อเทียบกับเมื่อแบบเดือนธันวาคมอะ ซึ่งสูงมากๆเลยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไอตัว
อืม
Clubhouse มันทำยากไหมคุณยูเมื่อเทียบกับแบบเอ้ย
จริง
Platform รายอื่นที่มันแบบ อยากจะมาทำแบบเขาบ้างก็คือเป็น app เกี่ยวกับเสียงอย่างเดียวเลยอะเนาะ
ครับก็จริงๆ Clubhouse เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น Platform แชทด้วยเสียงเนี่ยที่เขาไม่ได้คิดขึ้นมาเองหรือว่าเขาไม่ได้ stand alone นะฮะคือมันเป็น Platform ที่เขานำเทคโนโลยีของบริษัท Agora นะครับเข้ามาใช้ซึ่งเจ้าบริษัท Agora เนี่ยเขาเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่พัฒนา Platform การสื่อสารแบบ real time engagement ก็คือเขาจะใช้เสียงเนี่ยครับเป็นหลักซึ่งบริษัทเนี่ยครับเขาจะจัดอยู่ใน ซอฟต์แวร์ประเภท PaaS นะครับหรือว่า Platform as a Service นะครับ ก็อธิบายง่ายๆคือเขาออกแบบ Platform มาให้คนแชทด้วยเสียงหรือว่าแชทผ่านวิดีโอนั่นเองครับผมซึ่งตรงนี้ ก็คงต้องบอกเลยว่างบการเงินของบริษัท Agora นะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างเติบโตได้ดีมากซึ่งอันนี้ส่งหลักๆเนี่ยก็มาจากแอป Clubhouse นี่แหละครับก็คือรายได้หลักก็คือจากReal Time Engagement Revenue นี่แหละครับผมซึ่ง ในquarter ที่ผ่านมาซึ่งก็คือ quarter 4ในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยครับ Agora เติบโตมา มากกว่า 66% จากปีก่อนหน้านี้ครับผมซึ่งถ้าเกิดพูดถึง การปิดยอดประจำปีของ Agora เนี่ยครับเขาเติบโตมาเกือบ 105% เลยนะครับแน่นอนว่ากำไรเพิ่มมาอีกเท่าตัวเหมือนกัน
โอ้พอคุณยูพูดปุ๊บผมไปไล่ไอตัวมูลค่าหุ้นของไอตัว Agora ครับมันทะลุขึ้นมาเยอะมากเลยตั้งแต่ช่วงที่คุณยูบอกแต่ หลังจากเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยที่มันทะลุไปหลักประมาณ100ดอลลาร์สหรัฐนะต่อหุ้นแล้วอะ ปัจจุบันเนี่ยพอมาดูราคามันอยู่ที่30ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นเอง มันร่วงมา70กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะแล้วพอไปนั่งดูตัวไอ
อืม
ฐานผู้ใช้งานของเขาอะครับ หรือว่ายอดดาวน์โหลดอะคือฐานผู้ใช้งานอะมันสะสมมาเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วมันจะค่อยลดลงแต่พอไปอยู่ไอยอดดาวน์โหลดอะครับคือในเดือนกุมภาพันธ์อะที่เราเล่นกันหนักมากๆอะ9.8 ล้านครั้ง ส่วนในเดือน4อะเดือนเมษายนที่ผ่านมา
อืม
เหลือให้ทายเท่าไหร่คุณอยู่จาก 9.8 ล้าน
ผมว่าน่าจะอ่ะ2เท่าแล้วกันเหลือ4ล้านครั้ง
เหลือ 0.8 ล้านครั้ง8แสนนะคุณ
โอ้โห โหเยอะมากนะฮะ
หายไป 90% หมายความว่ามันมาไวมากตอนที่มันเด้งขึ้นมามันมาไวมากทะลุแบบ10ล้านดาวน์โหลดอะแล้วตอนมันลงอะมันลงไวมากอ่ะวันนี้เรามาคุยกันมันเพราะอะไรมันมีจุดตายอะไรบ้างพวกเนี้ย
อืม ครับจริงๆจุดตายเนี่ยก็ <coughs> จริงๆแล้วลงทุนแมนเคยเขียนบทความวิเคราะห์เรื่องของจุดตายของแอป Clubhouse แหละซึ่งตอนที่เขียนเนี่ยก็เป็นช่วงในช่วงกุมภาพันธ์เนาะซึ่งตอนนั้นมันกำลังฮิตอยู่เลยแต่ผมว่าจุดตายจุดหนึ่งที่มันสะท้อนได้เห็นชัดเจนได้ในตอนนี้คือแอป Clubhouse เนี่ยครับมันทำให้เราติดจนเกินไปอ่ะคือบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานกับแอปแชทด้วยเสียงขนาดเนี้ยซึ่งอย่างของผมกินเวลาเป็น1ใน3ของวันเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นแต่เราอาจจะใช้เพราะว่าเรามีความรู้สึก fear of missing out หรือ FOMO อะฮะแบบไม่อยากจะพลาดแรกๆเราก็คงสนุกนะแต่ว่าหลังๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเกือบ1ใน3ของวันเนี่ยเราจัดสรรไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์กว่าแล้วก็ หลังๆที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าจะเริ่มมีเพจหลายเพจที่เขาสรุปพวกเรื่องประเด็นสำคัญของ Clubhouse แต่ละห้องมาเนี่ยผมว่ามันอ่านเร็วนะเราอ่านจบภายใน5นาที เท่ากับว่าเรามี input ที่เป็นเวลาเนี่ยน้อยน้อยลงกว่าการฟังมากแต่ว่าเราได้ output เนี่ยคือความรู้เท่ากันเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งผมมองว่าเรื่องของความแปลกใหม่อะฮะคือความแปลกใหม่ที่มันจะทำให้เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจในครั้งแรก
อ๋อ
แต่พอเรามาเห็นของเดิมๆซ้ำๆเนี่ยเราก็จะเริ่มชินมันก็จะไม่อยากเข้ามาตื่นเต้นหรือเข้ามารีบรีบเข้ามาฟังขนาดนั้นแล้วอะครับ
อืมมีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดถึงก็คือแบบช่วงแรกเขา จำกัดสิทธิ์ไว้ด้วยเนาะมันทำให้แบบคนอยากรู้อยากลองอะแต่พอคนไปลองปุ๊บอะตอนเข้าไปแรกๆก็อาจจะแบบเฮ้ยมันใหม่
เออใช่
มันเป็นแบบมันเป็นสิ่งแปลกใหม่ก็เข้าไปลองแต่มันเป็นการลองที่บางคนชอบและบางคนก็ไม่ได้ชอบอะซึ่งไอ้ตัวเลขที่เราเห็นว่าแบบยอดดาวน์โหลดที่มันแรงแรกๆก็อาจจะมาจากที่เขาแบบ ควบคุมตรงนี้ไว้ด้วยเพราะว่าเขาเหตุผลเลยก็คือเขายังโตไม่ทัน ไอ
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผู้ใช้งานที่ถล่มเข้ามาของเขาอะไอระบบหลังบ้านเขาอะยังรองรับไม่ได้ทีนี้เนี่ยผมก็เลยมีอีกประเด็นหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้
อืม
Clubhouse อะถ้าไม่นับว่าเขาไปถูกแจ็คพอตว่าแบบคนมาเล่นแบบถล่มทลายซึ่งโอเคมันอาจจะมาจากอีลอนมัสก์ที่เข้าไปเล่นแล้วแบบเฮ้ยอีลอนมัสก์มาพูดสดๆให้ฟังแล้วแบบโอกาสที่จะมาฟังอะไรอย่างเงี้ยมันน้อยมากๆคนก็อาจจะไหลเข้ามาผมว่าจริงๆแล้วอะในมุมของนักพัฒนาก็คือไอ้เจ้าของที่ทำแอปเนี้ยครับ คือด้วยความที่ทีมเขายังเล็กอ่ะเขามีพนักงานน้อยมากมี9คนเองเขาจะต้องมาแบบเอ้ยบริหารว่าแบบจะทำยังไงให้มันโตได้อะจริงๆแล้วมันก็คือถ้ามันโตแบบปกติอะเขาอาจจะคุมอยู่ก็ได้นะคือถ้ามันแบบไม่ได้ขึ้นมามากขนาดเนี้ยอีกประเด็นหนึ่งก็คือการที่เขาอ่ะ
โอ้ ครับ
Platform เขายังความพร้อมยังน้อยมากอย่างที่เราเห็นได้ชัดเลยว่าแบบเฮ้ยมันเพิ่งมีในไอตัว Apple อ่ะแล้วแรกๆอ่ะคือ คนมันอยากเข้ามามีส่วนร่วมในเนี้ยจนถึงขนาดเกิดเป็นอีกตลาดหนึ่งอ่ะที่เขาแบบปั่นสิทธิ์ขึ้นมาเพื่อให้คนเข้าไปสมัครซึ่งถ้าสมมติเขาสามารถทำตาม pipeline ได้แล้วแบบมันไม่ได้เกิดแบบไอ้แจ็คพอตขึ้นมาผมว่าจริงๆเขาก็อาจจะอยู่ได้นะมันมีพื้นที่ในการของเขาให้อยู่เหมือนกันเนาะคุณอยู่
ใช่ก็ <clears throat> จริงๆถือว่าเป็นแอปที่เกิดมาแค่ปีเดียวเองอะเนาะฮะ
อืม
ซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปเนาะแบบถึงจุดกำเนิดว่าเฮ้ยทำไมแอป Clubhouse ถึง ถึงกลายเป็นที่นิยมทั่วโลกได้เนี่ยผมมองว่ามันก็คงเกิดมาจากกลุ่มคนที่มีอิทธิพลอย่างเช่นนักธุรกิจระดับโลก เซเลบริตี้ที่เราคง
อ๋อครับ
รู้สึกว่าเราคงจะไม่ได้ยินเสียงเขาแบบสดๆนะฮะแล้วเขามาพูดกันเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับอย่างถ้าเรามองย้อนไปในช่วงเดือนต้นเดือนมีนาคมอะครับที่คุณโทนี่วูดซัมเนาะเขาก็ได้มา มีการพูดคุยแบบสดๆกันในแอป Clubhouse นะครับโหผมจำได้เลยว่าห้องแทบแตกอะครับคือคนเข้ามาฟังเกิน 7,000 คนเนี่ยต้องมีการโคลนนิ่งห้องแชทเนี่ยออกไปอีก 5-6 ห้องเลยมัน เป็นอะไรที่ระเบิดมากแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยครับพอครั้งที่2ครั้งที่3ไปเนี่ยคนก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจเหมือนครั้งแรกแล้วมันอ๋อมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองแล้วมันก็จบนะครับมันเป็นเหมือนกับการสนทนาที่ open end เกินไม่มีจุดจบที่มันตายตัวครับผม
อืมคือจากเท่าที่ผมจับใจความได้ก็คือหนึ่งเลยคือไอ้ตัวเลขที่เราเห็นตอนแรกอ่ะมันอาจจะเยอะเกินความเป็นจริงเพราะว่าคนแค่อยากลองสองคือมันเป็น Platform ที่โอเคมันดีจริงมันทำให้เราเจอแบบโอ้โหนักธุรกิจแบบเสียงจริงตัวจริงแบบคนเก่งๆอ่ะเต็มไปหมดเลยเข้ามาพูดให้เราฟังสดๆแต่มันไม่มีแบบปลายปิดอ่ะคือบางทีมันเข้ามาเราไม่รู้ว่ามันจะไปจบเมื่อไหร่แล้วเราแบบเสียเวลาแล้วอย่างที่คุณอยู่เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันมีคนเอาไปทำสรุปได้เหมือนกัน
อืม
ซึ่งสรุปในลักษณะเนี้ยมันก็คล้ายๆกับเราไปดู YouTube อะไปดูพอดแคสต์อะที่มันจะบอกว่าเอ้ยมันมี10นาทีนะมันมี15นาทีไอ้คลิปชั่วโมงหนึ่งเราอาจจะไม่ดูเพราะมันยาวไปพอ Clubhouse มันไม่มีปุ๊บเนี่ย มันเลยกลายเป็นว่าคนมาเล่นสักพักก็เบื่อแต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ
ใช่
Clubhouse อะเขาสร้าง Network Effect ได้เร็วมากเลยนะอย่างตอนที่ หลายๆเพจในประเทศไทยอะเข้าไปสร้าง Clubhouse เนี่ย follower อะผู้ติดตามอะมันพุ่งขึ้นมาเป็นแบบแสนๆคนเลยนะคุณยูแต่พอมันผ่านไปสักพักหนึ่งอะเหมือนกับว่าคนน่ะก็
อืม
shift กลับเข้าไป Platform เดิมที่เป็นอยู่อะตัวอย่างหนึ่งเลยคือลงทุนแมนที่แบบได้มาแบบแสนกว่า
ใช่
follower แล้วอะแต่สักพักหนึ่งก็คิดว่าเฮ้ยการทำอย่างนี้มันอาจจะดีตอนแรกทุกคนเห็นว่าดีในช่วงแรกแต่พอผ่านมาสักระยะหนึ่งอะคิดว่าในแบบเดิมๆแบบที่เราแบบทำพอดแคสต์แบบเนี้ยครับเป็นวิดีโอหรือเป็นโพสต์อะมันยังตอบโจทย์มากกว่าหมายความว่าแบบเราไม่ได้ต้องการ Clubhouse อะไรมากขนาดนั้นนะตรงนี้คุณยูคิดว่าไงมั่ง
ผมคิดเหมือนกันนะครับเพราะมันดูเป็นสิ่งที่เกินจำเป็นในชีวิตไปหน่อยครับใช่ก็จริงๆ พอเราได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติอะแบบเวลาที่เราแบ่งจัดสรรได้อย่างลงตัวผมว่ามันมีประโยชน์มากกว่า
อืมซึ่งจริงๆเราเรื่องนี้ก็โยงเข้ากับการลงทุนในสินทรัพย์ได้เหมือนกันเนาะเวลาแบบเราเห็นแบบใครที่แบบพูดถึงสินทรัพย์ตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นกระแสมากๆอ่ะแล้วเราแบบอยากกระโดดเข้าไปมีส่วนร่วมอ่ะจริงๆเราก็อาจจะต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยมันดีไหม ว่ามันแบบมันจะอยู่ได้ในระยะยาวหรือเปล่า อย่างเช่นไอตัวหุ้น Agora ครับ ถ้าสมมุติว่าเราเห็นว่าเอ้ย Clubhouse มันมาแล้วมันยังไม่มีหุ้น Clubhouse ให้เราซื้ออะแต่เราไปพนันกับ Agora ไว้ก่อนว่าเอ้ย Clubhouse มันโตระเบิดแน่เลยอะณจุดวันนั้นนะที่เราคิดว่ามันฮิตๆนะมันร่วงมาแล้ว
อื ม
70% นะซึ่งอันนี้ก็เป็นถือเป็นการประเมินความเสี่ยงได้เหมือนกันว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าเรานะวันนั้น
โอ้
ซึ่งโอเคเราเพิ่งมารู้ผลลัพธ์ในวันนี้ว่ามันไม่ work อะช่วงนั้นน่ะเราก็น่าจะต้องแบบมีความระมัดระวังมากขึ้น
ครับ
แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราพูดคุยกันในห้องประชุมลงทุนแมนและคิดว่าน่าสนใจ เราจึงหยิบมาแชร์ให้ฟังสำหรับ EP หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของลงทุนแมนเอาไว้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดติดตามลงทุนแมนพอดแคสต์ได้ทุกช่องทาง ทั้ง Spotify SoundCloud Apple Podcast Podbean และ Blockdit.